สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ระดาภาสตอรี่เช่นเคยนะคะ ห่างหายไปกับการรีวิวแล้วก็สวอชสีลิปสติกกันนานมากๆนะคะ วันนี้อ้อกลับมาทำรีวิวให้ดูอีกครั้งนะคะ พร้อมกับน้องคนนี้เลยค่ะ นี่ peripera นะคะ Inkairyvelvet นะคะ รุ่นนี้รุ่นนี้นะคะเป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ ที่เรียกว่าคอลเลกชัน Peaches นะคะ เป็น Peach ก็คือพีชก็คือลูกพีชเรานั่นแหละ ให้ดูกันนะน้องเขามีทั้งหมดมีห้าสีด้วยกันนะคะ เราไปเริ่มดูสีแรกกันก่อนละกันนะคะสีแรกก็คือ Inkairyvelvet สองหนึ่งนะคะ ชื่อสี Fluffy Peaches นั่นเองค่ะ นี่ ดูสีเขา เดี๋ยวเราไปสวอชให้ดูกันเลยค่ะ สีจะออกแบบชมพูนวลๆนะทุกคนคือเนี่ยกลิ่นคือหอมมากๆเนี่ย นี่คือสีสองหนึ่งนะคะ นี่ ชมพูนวลๆต่อไปนะคะเรามาต่อกันที่เบอร์สองสองเลยนะคะสองสองเขาชื่อสีว่า Tender Peach นะคะ นี่ก็จะออกเป็นโทนส้มนะทุกคนนี่ เดี๋ยวอ้อจะลองให้ดูกันเลย เฮ้ยสีนี้สวยอะ่ะ นี่มันจะออกเป็นแบบสีส้มอ่ะทุกคนเนี่ย เห็นไหมไปค่ะ ไปต่อกันที่สีสองสามนะคะ นี่ ชื่อสี In the Peach Light นะคะ นี่ทุกคน สีก็จะออกแบบนวลๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลองสวอชให้ดูก่อน นี่คือสีสองหุยสวยอ่ะ สีแบบเหมือนกลีบกุหลาบเลยทุกคนเนี่ย มันออกชมพูแบบนวลๆ ชมพูแบบพาสเทลอ่ะเนี่ย เห็นปะโอ้ดีดีอ่ะเสร็จแล้วสีสองสามโคตรสวยอ่ะ อ่ะ นี่ไปค่ะ เราไปต่อกันที่สีสองสี่นะคะ สองสี่ชื่อสี Heavenly Peach นั่นเองนะคะ นี่วันนี้แดงสวยมากเลยทุกคน แดงแบบ แดงแบบใสๆข้างในอ่ะทุกคน อุ้ยสวยอ่ะ สวยจริงๆ คอลเลคชันนี้คือสวยทุกสีอ่ะ นี่ดูดิ เนี่ยคือสองสี่นะคะ นี่ โคตรสวย อันนี้คือสีสองสีนะทุกคนออกสีแดงนิดๆนะ สวยๆ สีสุดท้ายนี้ก็คือชื่อสี Sassy Peach นั่นเองนะทุกคน สีเนี้ยคือแบบจะเหมือนแบบชมพูเข้มสุดอะทุกคนเนี่ย เนี่ยสวย นี่นะคะคือสีสองห้านะทุกคน เดี๋ยวไปลองที่ปากกันค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ นี่คือสีสองห้าทุกคนสวยเนาะ ก็มาถึงบทสรุปกันนะคะ สวอชให้ดูทั้งหมด ห้า สีนะคะทุกคน คืออ้อชอบทุกสี เป็นเนื้อ velvet ทุกคน แต่คือแบบบางมาก บางถึงขนาดว่าแบบเกิดอ้อรีบๆอ้อก็จะเอาแบบมาทาโดยที่อ้อไม่ใช้กระจกนะเวลาทาปุ๊บแบบอ้อก็ทาทาเสร็จปุ๊บ เฮ้ยมันติดหรือยังวะ ทาไปเสร็จปุ๊บ เฮ้ยมันติดหรือยังวะ คือทาจนแบบไม่รู้ว่าสีมันติดหรือยัง เพราะว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรเคลือบที่ปากทุกคนเข้าใจไหมคือความบางของเขาอะและริมฝีปากคือนิ่มมาก จนสุดท้ายเอาเอากระจกขึ้นมาดู เอ้าตายแล้วคือแบบติดแบบสีแน่น <laughs> ปากแน่นมากเลย เพราะฉะนั้นคือเม็ดสีของเขา pigment เขาค่อนข้างแน่น คือออกมานิดนึงเนี่ยก็สามารถ blend ได้ทั้งปากทั่วปากแล้วอ้อไป test กันน้ำให้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวอ้อจะขึ้นเป็นแบบภาพ insert ขึ้นมานะทุกคน คือน้องคือแบบเอาน้ำล้างแล้วยังไม่ออก เพราะฉะนั้นคืออ้อชอบเรื่องความติดทนให้เขาที่หนึ่งเลย หวังว่าทุกคนนะคงจะชอบกันนะคะ ใครที่ชอบลิปแนวแบบนี้นะ จิ้มจุ่มเนื้อกำมะหยี่ velvet นะคะ ก็สามารถไปตามกันได้นะ อ้อได้มาจากยูเทรียมนะคะ ก็สามารถคลิกสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะ ราคาคืออยู่ที่ประมาณหลักร้อยทุกคน สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ แล้วแต่โปรโมชั่นว่าจะเป็น สี่ร้อย เท่าไหร่นะทุกคน จริงๆมันได้ทุกสีเลย คือใครที่แบบชอบสะสมก็แนะนำว่าเออซื้อเก็บเป็นคอลเลกชันไปเลย คอลเลกชัน Peaches นี่คือดีจริงๆทุกคน สุดท้ายนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะจ๊ะ ฝากติดตามแล้วก็ฝากช่องทางอื่นๆของอ้อด้วยนะคะ ทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ ยังไงต้องไปแล้วใครที่มีคอมเมนต์หรือว่าอยากคุยอะไรนะคะ อยากให้อ้อรีวิวใดๆนะคะ ก็เมนต์มาคุยกันได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ